สวัสดีค่ะ พบกับการละลาไลออนคาร์นะคะ วันนี้การอยากจะเอารถครอบครัวมานำเสนอเลยนะคะ และต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้การจะมาจัดโปรสำหรับช่วงสงกรานต์นี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเอารถไปเที่ยวสงกรานต์ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะ จะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.4V นะคะ ขับ 2 นั่นเองและเป็นปี 2018 เลยนะคะ คันนี้นะคะการต้องบอกก่อนว่าจะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ Minor Change ก็คือจะเป็นดิสเบรก4ล้อ แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้า 2 ข้างนั่นเองนะคะ การขอย้ำเลยนะคะ เพราะบางทีเนี่ย ลูกค้าจะไปเจอรถลากจดนะคะ ที่จะเป็นปี 2017 ที่ยังไม่ Minor Change นะคะ แต่คันนี้ Minor Change แล้วแล้วการเอามาจัดโปรด้วยนะคะ และไมล์นะคะ คันนี้เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะคะ โอ้โห รถสภาพสวยๆ แบบนี้สีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ หรูหราแบบนี้ และสำหรับราคาพิเศษนะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ การตั้งขายเพียงแค่ 1,030,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับราคานี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง การบอกเลยค่ะว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษคันนี้คันเดียวสำหรับ Fortuner นะคะ การต้องบอกก่อนว่าสำหรับก่อนสงกรานต์นี้นะคะ การจะตอบแทนลูกค้าให้ลูกค้าเอารถไปเที่ยวกันได้สบายใจเลย โดยที่นะคะ การจะจัดโปรก็คือฟรีประกันป.1 1 ปีเต็มของใหม่แล้วก็ฟรีค่าโอนนะคะ ลูกค้าซื้อรถคันนี้นะคะ ฟรีดาวน์แล้วก็ใช้เงิน0 บาทออกรถเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วจะได้ Toyota Fortuner โฉมยอดนี้ไปใช้ทั้งอึดทั้งทนแล้วก็ดีไซน์สวยๆ แบบนี้ เป็นรุ่นตัวท็อป 2.4 ด้วยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนแล้วก็ฟรีประกันป.1 1 ปีเต็มนั่นเองนะคะ โอ้โห ของแถมขึ้นตามนี้เลยบอกว่าจุใจกันไปเลยดีกว่านะคะ แล้วสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ พิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 17,000 บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปแล้ว 7 ปี ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ 9.59% เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าพิเศษทั้งซื้อสดแล้วก็จัดไฟแนนซ์การบอกเลยนะคะว่าลูกค้าต้องไวสำหรับลูกค้าที่หารถครอบครัวอยู่เพราะการจะจัดคันนี้คันเดียวสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่อยากจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ แล้วหารถอยู่ที่จะเป็นรถสวยไมล์น้อยสภาพดี โปรโมชั่นจัดเต็มการบอกเลยว่าคันนี้แน่นอนนะคะแล้วเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่า เพราะอย่างที่การบอกสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็น 2.4V ตัวท็อปขับ 2 นั่นเองนะคะ และจะเป็นตัว Minor Change แล้วนะคะ ที่การต้องย้ำเพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยนะคะ จะได้ทราบนะคะว่าคันนี้เนี่ยมันมีดิสเบรก4ล้อแล้ว แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้า 2 ข้างนั่นเองนะคะเข้ามาดูกันเลยค่ะ นี่ โลโก้โตโยต้าเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยมากนะคะ นี่เลย จะเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะคะสำหรับตัว Fortuner ตัวนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นไฟ LED นะคะโห บอกเลยนะคะว่าโฉมนี้เป็นโฉมยอดนิยมนะคะ สุดปังของ Fortuner นั่นเองนะคะ และสภาพรถสวยมากและสีนี้การต้องบอกก่อนว่านะคะ จะเป็นสีเทาในเล่มทะเบียนใช่ไหมคะ แต่เวลาที่เราเรียกกันเนี่ยอาจจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีนี้ข้อดีของเขาก็คือ 1 ดูแลง่ายนะคะ จะไม่เก่าไม่ใหม่ไม่อะไรไปกว่านี้แล้วนะคะ และจะเป็นสีที่หรูหรานะคะ ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยอยากได้รถที่ไม่ต้องดูแลมาก แล้วสีก็ยังสวยสดการแนะนำสีนี้เลยค่ะ เพราะตัวการเองก็เป็นคนที่ชอบสีนี้มาก เพราะว่าไม่ต้องล้างรถบ่อยๆเลยค่ะ สีนี้นะคะ นี่ แล้วมาดูกันเลยค่ะ ตัวแม็กนะคะ แม็กก็จะเป็นแม็กลาย two-tone จะเป็นแม็กของ ตามรุ่นเลยนะคะ ส่วนยาง คันนี้จะได้ยางใหม่นะคะ เป็นปี 2020 กันเลย โหได้ยางใหม่อีกแล้วนะคะ โปรโมชั่นก็จัดเต็มยางก็ใหม่คุ้มมากๆ คันนี้ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ นี่สวยมาก กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้า จะมีกันสาดสีดำทั้ง 4 ด้านเลยนะคะ ของประตู และคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น push start แล้วนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะ กุญแจครบ 2 ชุดเลย และสำหรับรถยกสูงอย่างที่การบอกจะต้องมีบันไดนะคะ เวลาเราขึ้นลงมันจะได้ง่ายนะคะ คือเวลาเด็กเวลาผู้สูงอายุขึ้นลงนะคะ มันง่ายมากๆจริงๆนะคะสำหรับรถที่ยกสูงแล้วมีบันไดแบบนี้โหนี่ลูกค้า และความสวยของสีการบอกเลยค่ะว่าการให้แบบ 95% เลย คันนี้นะคะริ้วรอยน้อยมากๆนะคะ แล้วความสวยของสีคือแบบสวยจริงๆนะคะ นี่ และเอกลักษณ์อีกจุดหนึ่งนะคะของรุ่นนี้ก็คือไฟท้ายนั่นเองนะคะ นี่เลยไฟท้ายสวยมาก และเขาจะมาพร้อมด้วยกล้องหลังนั่นเองนะคะ รุ่นนี้ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะประตูหลังไฟฟ้านั่นเองนะคะ เวลาเปิดง่ายมากแค่นี้เอง นี่ การยืนอยู่เฉยๆเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหมคะประตูหลังไฟฟ้าเปิดเองโอ้โหหรูหราเข้าไปอีกนะคะเดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเลย อันนี้จะเป็นฝากระโปรงหลังนะคะนี่ไล่ขึ้นดูเลยค่ะ ลูกค้าแบบว่าจะได้ตัดสินใจได้เลย เพราะลูกค้าการเนี่ยบางทีอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมานะ อันนี้การให้ดูเลย ฝากระโปรงหลังไม่มีไขนะคะ เดิมๆตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะคะ สีสวยๆแบบนี้ และคันนี้นะคะภายในจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะคะสำหรับรุ่น 2.4 จะเป็นภายในสีนี้นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือฟรีพรมเข้ารูปให้รอบคันนั่นเองเป็นของใหม่ 100% ยังไม่ได้มีการใช้งาน เพราะการเพิ่งจะใส่เมื่อกี้นี่เองนะคะเพราะเพิ่งจะตัดเสร็จนะแล้วสวยมากจะเป็นสีดำครีมนะคะ บอกเลยว่า ลูกค้าได้รับรถที่หรูหราเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ และข้อดีของตัวพรมเข้ารูปเนี่ยคืออะไร เช่น เวลาที่เราไว้ของใช่ไหมคะ ไว้อะไรเนี่ยถ้าน้ำหกเนี่ยเราแค่เอาผ้ามาเช็ดนะคะ ไม่ต้องโดนพรมข้างล่างนะ และอย่างหนึ่งก็คือ สำหรับพรมที่การให้เนี่ยจะไม่ใช่พรมที่เจาะหรืออะไรนะคะ มันจะเป็นแค่ตีนตุ๊กแกนะคะ แบบนี้ลูกค้าสามารถถอดซักถอดเก็บอะไรได้เลยนะคะ แค่นั้นเอง ถ้าติดก็แค่นี้เองนะคะ ใช้งานง่ายมากๆนะคะแล้วเวลาที่เราจะพับเบาะหลังบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากไว้ของทำยังไงง่ายมากนะคะ เราง้างตรงข้างๆ แค่นั้นเอง นี่ให้เขาพับลงไปนะคะ ตัว Fortuner เนี่ยมันจะได้2 step นะคะ จะได้เป็นแบบนี้ที่พับกับแบบแขวนซ้ายขวาก็ได้นะคะ อันนี้การจะพับให้ดูนะคะ แล้วลูกค้าดูริ้วรอยเลย ริ้วรอยน้อยมาก สวยมากๆนะคะ ดูได้เลย นี่สวยมากๆเลยนะคะ และริ้วรอยน้อยจริงๆแล้วเวลาถ้าอย่างที่การบอกอีก step หนึ่งก็คือเราจะแขวนก็ได้นะคะ นี่สามารถดึงตรงนี้แล้วก็แขวนซ้ายขวาตรงกลางเนี่ยเราสามารถไว้ของได้เลย อันนี้คือข้อดีนะคะ และอย่างหนึ่งถ้าเราจะปิดประตูทำไง ไม่ต้องไปดึงลงให้มันหนักเลยค่ะ นี่การกดแค่นี้เอง นี่เลยข้อดีของรถรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ภายในจะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกโหการบอกเลยนะคะ ว่าภายในนี้ค่อนข้างใหม่เลยนะคะและยังจะได้ภายในสีน้ำตาลด้วยการและชอบภายในสีนี้มาก ดูแลง่ายแล้วก็หรูหรามากๆนะคะ คันนี้จะเป็นระบบ push start นี่กุญแจจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเหยียบเบรกกด push start เลย นี่เสียงเครื่องดีมากนะคะ การบอกเลยว่าเสียงเครื่องแน่นหนึบมากๆนี่เดี๋ยวการจะเริ่มที่เบาะเลยนะคะสำหรับที่การบอกว่าคันนี้เนี่ย พอเป็นรุ่น Minor Change แล้วนะคะเบาะเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงทั้งหมดนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนก็คือเบาะเดิมๆจากป้ายแดงนะคะ สวยแล้วแน่นมาก ลูกค้าดูอย่างหนึ่งปีกเบาะนี่การให้ดูปีกเบาะเลยนะคะ ไม่มีการยุบไม่มีอะไรเลย ปีกเบาะแน่นมากนะคะรถใช้น้อยๆแบบนี้ ปีกเบาะตัวเบาะเองจะต้องใหม่กิ๊บแล้วก็ เบาะนี้คือไม่ล้มไม่เทนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าอีกข้างหนึ่งนั่นเองนะคะ มาด้วยตัว Minor Change นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าโอ้โห รุ่นนี้นี่คือลูกค้าหาใช้กันเยอะมากๆนะคะ และนี่การไล่มาตั้งแต่ประตูเลย ลูกค้าคือเขาดีไซน์ได้สวยมากใช้ตัวโครเมียมนะคะ ตัวหนังสีน้ำตาลตัดกันสวยมากๆเลย และไล่มาตรงนี่คอนโซลการให้ดูเลย ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยลูกค้า ก็จะมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยนะคะ ครบเลย และตรงนี้นะคะที่เป็นหนังสีน้ำตาลตรงนี้มีคำว่า Fortuner นะคะ อันนี้เนี่ย การต้องบอกก่อนว่ามันจะเหมือน cool box นะคะ cool box การทำงานก็คือ เวลาที่เราอยากจะเอานม เอาขนมเอาอะไรที่อยากจะให้มันรู้สึกว่าอยากจะให้เย็นนิดๆใส่เข้าไปเลยค่ะลูกค้านะคะ มันจะทำให้ของเนี่ยจะได้ไม่เสียแต่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเอาของสดเอาผักเอาหมูเอาเนื้ออะไรมาใส่ไม่ได้นะคะ เพราะมันไม่ใช่ตู้เย็นมันเป็นแค่กล่อง cool box เฉยๆนะคะ อันนี้แล้วก็ในส่วนอันนี้ก็จะเป็นไว้ของได้เลยนะคะ และสำหรับหน้าจอนะคะ นี่การให้ดูเลย หน้าจอจะเป็นหน้าจอของ Toyota เลยนะคะ รุ่นตามรถมาเลย นี่ตรงช่องนี้สามารถใส่ CD ได้เลยนะคะ หรือเราจะฟังเพลงก็ได้ ฟังเพลงได้เลยนะคะ หรือจะเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ตั้งค่าบลูทูธอะไรได้หมดนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับอันนี้เขาจะมี Navigator นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ เราจะไปไหนจะไปกลับบ้านไปเที่ยวไหนเสร็จค่า Navigator นี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่า มาสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะคะ ในส่วนของ Navigator อันนี้นะคะ และข้างล่างจะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะคะ ก็คือถ้าเราเปิดแอร์ข้างหลังนะคะ นี่มันจะมีสีเขียวขึ้น แต่ถ้าเราปิดก็จะไม่มีสีเขียวเห็นไหมคะ และแอร์นะคะ เราสามารถเปิดได้เลยนะคะ จะเปิดไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง เปิดหน้าเปิดอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ และนี่จะเป็นในส่วนของ USB นั่นเองนะคะ power outlet และตรงนี้นี่การให้ลูกค้าดูเลย เขาเอาลายไม้สีน้ำตาลมาเล่นสวยมากลูกค้าหรูหรามากๆ และเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตรงนี้สามารถไว้ชากาแฟได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ แล้วก็ที่เท้าแขนเราสามารถที่จะไว้ของอะไรได้เยอะแยะเลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่อันนี้จะเป็นเบรกมือนะคะ เบรกมือจะเป็นคันโยกแบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้กดลงไปแค่นั้นเอง คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้น เป็นไมล์ดิจิตอลแล้วสวยมากๆนะคะ นี่ เขาจะบอกเลยนะคะว่าการใช้งานเป็นยังไงนะคะ เตือนหมดเลยว่าเราไม่ได้คาดเข็มขัดประตูเปิดอยู่นะอะไรเงี้ย อันนี้คือข้อดีของรถปัจจุบันนะคะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจสัญลักษณ์อันไหน สามารถดูคู่มือได้เลยนะคะ คู่มือมีครบเลย และในส่วนของพวงมาลัยโอ้โห จัดหนักจัดเต็มอีกเหมือนเคย ทางด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ คุยโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลย ทางด้านขวานะคะก็คือปรับในส่วนของหน้าจอด้านหน้านั่นเองนะ ไฟหน้าก็จะเปิดอัตโนมัติ และตรงนี้สีเงินเงินบวกลบตรงนี้นะคะ คือ Paddle Shift นั่นเอง ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอยากจะขับเป็นเกียร์ออโต้ manual อะไรลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งาน สำหรับแต่ละท่านได้เลยนะคะ อันนี้คือข้อดีมากๆแล้วอันนี้ จะเป็นปุ่ม push start ถ้าลูกค้าอยากจะสตาร์ทรถเหยียบเบรกกด push start เลย แต่ถ้าเราใช้งานเสร็จเราก็กดออกนะคะ แค่นั้นเอง ตรงนี้นะคะ power door off ก็คือเราจะปิดหรือเปิดประตูไฟฟ้าหลังนั่นเองนะคะ เช่น วันนี้เราบอกเอ้ย เราไม่ใช้แล้วเราจะใช้ manual กดออกเลยค่ะ นี่พอกดเข้าไปเนี่ย เราจะใช้เป็น manual ก็คือใช้มือเปิดปิดนั่นเอง แต่ถ้าเราจะใช้เป็นระบบอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ กดใช้งานได้เลย อันนี้เป็นการเปิดประตูหลังไฟฟ้าอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ ฝากระโปรงหน้าเปิดตรงนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำมัน ส่วนกระจกมองข้างนะคะ เราสามารถเปิดปิดนะคะ แล้วก็ปรับซ้ายขวาทั้งหมดได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวการเปิดให้ดู นี่กระจกมองข้างนะคะ เราบอกเราจะปิดกระจกมองข้างนี่อย่าไปใช้มือผลักบ่อยๆนะคะ ที่กระจกมองข้างมันจะเสียนะคะ เพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็มีcentral lock แล้วก็กระจกขึ้นลงนั่นเอง นี่นะคะคือคู่มือทั้งหมดโอ้โหมาแบบเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวการให้ดูเลย อันนี้จะเป็นคู่มือระบบนำทางของ Fortuner นะคะนี่ และก็เป็นกระเป๋าคู่มือโอ้โหสวยมากมาแบบว่าเป็นกระเป๋าเลย และจะเป็นคู่มือการใช้งาน Fortuner นะคะ นี่เลย และ อันนี้นะคะ นี่เป็นคู่มือการใช้ ABS เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นคู่มือของ Toyota นะคะ และคันนี้นะคะเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะ นี่คันนี้จากศูนย์ Toyota เลยนะคะ เพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเองนะคะ ลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องถ่ายเปลี่ยนเลย เพราะว่าเพิ่งจะถ่ายเปลี่ยนเมื่อแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปนะคะ ยังไม่ต้องทำอะไรเลยคันนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ 1 การฟรีประกันป1 1 ปีเต็มฟรีค่าโอน และยังจะแบบว่าเพิ่งถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกนะคะ บอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปยังไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคันนี้นะคะ คุ้มมากๆจริงๆ การบอกเลยว่าโอ้โห เอาแบบ Fortuner มาจัดโปรนี่ลูกค้าคือคุ้มแสนคุ้มจริงๆนะคะ เดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังกันดีกว่านะคะสำหรับแถวที่2นะคะ การต้องบอกเลยว่าเบาะใหม่มากลูกค้าดูเลย แน่นมากเบาะดีมากๆนี่ อันนี้เป็นเบาะเดิมนะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้ม สวยๆทรงแบบนี้ และที่การอยากจะโชว์จุดหนึ่งนี่ลูกค้าดูเลย พรมเข้ารูปรอบคันนั่นเองอย่างที่การบอกเป็นไงคะทำให้รถดูใหม่ดูหรูหราขึ้นมาอีกนะคะ สวยมากๆนะคะ การชอบมากๆเลยนะคะ การถึงได้แบบเลือก สีแล้วลายแล้วก็ พรมเข้ารูปที่แบบให้ลูกค้าอย่างดีนะคะ ไม่มีแบบว่าจะมาขาดมาอะไรหรือเป็นของมือสองไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นของใหม่ 100% ที่ให้ลูกค้าเรานะคะ แล้วเวลาที่สมมตินะคะ การจะเข้าแถวที่ 3 ง่ายมากนะ Fortuner เราแค่พับนี่มันจะเด้งเองลูกค้าง่ายมาก และทำได้ทั้ง2เบาะเลยนะคะ นี่โอ้โห และสวยมากลูกค้าดูเลยนะคะ ใหม่สะอาด และการให้ดูเบาะแถวที่3เลย ใหม่มาก การบอกเลยแบบแทบไม่มีใครนั่งเลยนะคะ เบาะใหม่แล้วก็แน่นตึงมากๆนะคะ นี่เลยสภาพสวยมากๆ และลูกค้าดูเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีแบบแทบไม่มีริ้วรอยเลยอะ่ะ เหมือนเขาแทบไม่ได้เปิดเลย และเวลาที่เราแบบว่าเหมือนนั่งครบแล้วใช่ไหมคะ เราจะเอาลงทำไง นี่แค่นี้เองง่ายมากนะคะ และเราจะแบบว่าจะนั่งแบบนี้หรือจะนอนเลยก็ได้นี่ลูกค้าดูเลยมันนอนเอนได้เลยอ่ะนี่ได้หลาย step จริงๆนะคะ นี่แล้วเวลาขึ้นก็ง่ายอย่างที่การบอกรถยกสูง เวลาที่มีบันไดเนี่ยมันจะทำให้เด็กผู้สูงอายุหรือคนท้องแบบการเนี่ยขึ้นง่ายมากๆนะคะ นี่เลย โห นั่งสบายมาก นี่ถ้าเอนหลังอีกหน่อยนี่คือนอนรีวิวกันได้เลยค่ะ คือแบบว่าและแอร์แบบว่าดีมากนะคะ แอร์แบบเย็นมากพุ่งแบบใส่หน้าใส่ตัวได้เลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ อย่างที่การบอกแอร์เนี่ยมันจะไม่ร้อนเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ มันจะเป็นแอร์3ตอนนะ คือแอร์ตอนหน้าตอนกลางแล้วก็ตอนหลังนะคะ คือมันจะไม่ทำให้ร้อนแล้วแอร์หลังนะคะ ปรับเองได้เลย นี่โอ้โห ดีมากๆนะคะ ถ้าเราจะนั่ง2คนก็ง่ายค่ะ นี่เอาที่เท้าแขนออกมานะคะ นั่งพูดคุยกันสัพเพเหระหรือจะนั่ง3คนก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะนั่ง2ให้เด็กนั่ง2อะไรได้หมดนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นรถอเนกประสงค์มากๆนะคะ แล้วสภาพแบบว่าคันนี้สภาพสวยมากๆสำหรับคันนี้นะคะ การต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับลูกค้าทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะโอ้โหยิ่งเหมาะเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงไปเที่ยวไหนไปรถคันเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องขับตามกันไป2คัน3คันนะคะ สามารถนั่งได้7ที่นั่ง หรือจะมีเด็กนั่งเป็น10ที่นั่งแล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะแล้วไปเที่ยวไหนไปถึงไหนถึงกันแน่นอนนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลและ Fortuner นะคะ เขาได้รับความอึดความทนนะคะไม่จุกจิก อันนี้ลูกค้ารู้กันอยู่แล้วนะคะ และออปชั่นเขาจัดเต็มสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกตัว Minor Change แล้วนะคะ ขอย้ำอีกสักรอบหนึ่งจะมีดิสเบรก4ล้อแล้วก็ประตูหลังไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากันเลยนะคะ บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะ หรือสำหรับลูกค้าที่บอกว่า มีอาชีพเสริมอยากค้าขายได้เหมือนกันนะคะ สามารถพับเบาะ ตรงนี้แล้วก็เบาะแถวที่3นะคะ ไว้ของค้าขายได้เลยเป็นอาชีพเสริมก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือลูกค้าบางท่านบอกเป็นคนที่ชอบเที่ยวนะ อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดโอ้โหออกทริปอะไรบ่อยๆ ได้เหมือนกันนะคะ หรือจะติดแหลกหลังคาสวยๆก็ได้ หรือเราจะแบบว่าไปเที่ยวไหนได้เลยนะคะ บอกเลยว่ามันเป็นรถ7ที่นั่งที่อเนกประสงค์มากๆ แล้วก็เป็นรถยอดนิยมนะคะ ราคาก็ดีนะคะ ช่วงล่างก็ดีทุกอย่างแบบจัดเต็มมากๆเดี๋ยวการจะพาไปดูรูปภายใน แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือห้องเครื่องโอ้โห การสตาร์ทรถไว้ตั้งแต่รีวิวภายในนะคะบอกเลยว่าอยากจะให้ลูกค้าได้ยินเสียงแล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์กันเข้ามาเลยค่ะนี่เดี๋ยวการจะให้ดูฝากระโปรงหน้ากันเลยโอ้โห พวกที่กันความร้อนพวกอะไรใหม่มากนะคะฝากระโปรงหน้าไม่มีไขนะคะลูกค้าดูเลยเดิมๆทั้งหมดนะคะนี่สภาพสวยมากนะคะ และภายในอย่างที่การบอกทุกคลิปนะคะฝากระโปรงต้องด้านกว่าภายนอกนะคะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์ต้องกลมนะคะนี่แผ่นป้ายแผ่นอะไรต้องมีติดนะคะ นี่เลยโอ้โห พวก สัญลักษณ์อะไรต้องอยู่เหมือนเดิมทุกจุดนะคะนี่สำหรับลูกค้าอย่างที่การบอกที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรีวิวของการได้เลยการบอกเลยว่าการรีวิวละเอียดยิบแน่นอนให้ลูกค้าเห็นภาพกันเลยนะคะไม่ต้องแบบว่าโอ้โหโทรมาแบบคุณการขอดูตรงนั้นตรงนี้เพราะการแบบเปิดหมดเลยนะคะนี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์ทุกอย่างนะคะไม่ได้ไขแล้วตัวแผ่นเพจต้องมีนะคะ Fortuner ไม่มีไม่ได้นะคะห้ามไขห้ามอะไรเด็ดขาดนะต้องมีเพราะเขาจะบอกเลขตัวถังบอกเลขเครื่องบอกสเปคนะคะ แล้วการให้ดูเลยนะเครื่องไม่มีสั่นไม่มีโยกไม่มีอะไรเลยแล้วเสียงแบบดีมากนะคะอย่างที่การบอกรถเพิ่งจะเข้าศูนย์ถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะนี่การเปิดให้ดูเลยไม่มีควันขาวไม่มีควันไหลไม่มีอะไรเลยนะคะ อย่างนี้การบอกทุกคลิปว่าถ้าควันขาวเยอะๆเนี่ยนะคะเครื่องมันจะเริ่มไม่ดีแล้วนะคะถ้าควันขาวเครื่องโยกมีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยลูกค้าต้องเปลี่ยนใจแล้วนะคะไม่นานนี้ต้องการซ่อมแล้วนะนี่ลูกค้าดูเลยนะคะสภาพแบบเนียบมากนะคะ ไม่มีแคสซีแดงนะคะแล้วก็ห้องเครื่องไม่แดงนะคะสำหรับรถของเรานะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเป็นรถบ้าน 100% ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะการต้องบอกอีกอย่างหนึ่งและรถทุกคันของการจะรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ 100% เล่มไม่เคยสูญหายนะคะแล้วคันนี้เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนั่นเองนะคะสวยมาก สำหรับลูกค้าที่แบบว่ากำลังตัดสินใจหารถครอบครัว7ที่นั่งการแบบอยากให้มาดูเลยเพราะว่าการเอารถสวยมาจัดโปรนะคะนี่ห้องเครื่องจัดเต็มการแบบหมุน 360 ให้ลูกค้าเห็นเลยนะแล้วเวลาปิดก็ง่ายนะคะแค่เอาเสาลงแค่นั้นเองนี่ลูกค้าดูเลย นะคะ เราก็ปล่อยเขาลงไปเลยนะคะ แค่นั้นเองเป็นยังไงกันบ้างคะจุใจเลยใช่ไหมคะเพราะอย่างที่การบอกการพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่องแบบจัดเต็มนะคะ ไม่ได้ว่ารีวิวแบบผ่านๆให้ลูกค้าดู แต่รีวิวแบบว่าให้เห็นทุกซอกทุกมุมจริง ๆนะคะ และอย่างที่การบอกสำหรับคันนี้เนี่ยมันเป็น Fortuner ที่ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากนะคะ ทั้งแบบว่ารถสวยดีไซน์ก็สวยรถยอดนิยม และการยังเอามาจัดโปรจัดหนักจัดเต็มนะคะ อย่างที่การบอกคือจะเป็นรุ่น 2.4V ตัวท็อปขับ 2 นั่นเองนะคะ และไมล์เพียงแค่ 60,000 โลนะคะ คันนี้เป็นปี 2018 สีเทานะคะ และการตั้งขายเพียงแค่ 1,030,000 บาทเท่านั้นนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนั่นก็คือ ฟรีประกันป1 1 ปีเต็มแล้วก็ฟรีค่าโอนนั่นเองนะคะ ลูกค้าต้องไวนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นนี้การเอามาตอบแทนลูกค้าในช่วงสงกรานต์นี้นั่นเองนะคะ เพราะว่าการไม่ได้แบบว่ามาแถมในส่วนของประกันชั้นหนึ่งบ่อยๆนะคะ สำหรับคันนี้จัดเต็มจริง ๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ง่ายมากๆเพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้ และสำหรับลูกค้าบอกว่าเอยอยากเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านทำไงง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือ 2 ภาษาไทยนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลย หรือร้านการนะคะ จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นั่นเองนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย หาง่ายมากๆนะคะ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นลูกค้าเข้ามาดูได้เลย หรือลูกค้าบางท่านนะคะ ไม่สะดวกเข้ามาดู การก็มีโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มอีกเหมือนเดิมก็คือส่งฟรีทั่วประเทศไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งเลยนะคะ การส่งให้ฟรี ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้การก็ส่งให้สำหรับลูกค้าที่ซื้อสด โทรเข้ามาคุยกับการเลยค่ะ การจะส่งรถให้ถึงหน้าบ้าน หรือลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เราจะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านเลยนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ การก็ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันนะคะ แล้วก่อนที่การจะส่ง เราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อต้องบอกเลยว่า ลูกค้าต้องได้รับรถสวยสภาพนิ่งๆแบบนี้แน่นอนนะคะวันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วรบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามกันด้วยนะคะ อย่างที่การบอกต้องไวนะคะ เพราะโปรโมชั่นนี้จะเฉพาะคันนี้คันเดียวนะคะ ไวๆกันเลยนะคะ เพราะการเอารถสวยไมล์น้อยมาจัดให้ลูกค้าเพื่อตอบแทนลูกค้าเลยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ